ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็ยังอยู่ในประเด็นสงสัยเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลนะครับในคลิปนี้เนี่ยมีผู้สงสัยนะครับผู้สมัครสงสัยว่า ถ้าเพื่อนของตนเองเนี่ยนะครับอนุญาตให้นำประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงของตนเองเนี่ยไปติดที่รั้วบ้าน นะครับโดยเพื่อนเนี่ยยินยอมให้สามารถนำไปติดได้เราสามารถที่จะไปติดได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันนะครับสำหรับในประเด็นนี้เนี่ยในระเบียบเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งนะครับข้อสิบเก้าเนี่ยเขาให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่และอำนาจในการประกาศกำหนดเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งในเรื่องต่างๆนะครับในวงเล็บสามเนี่ย ประกาศกำหนดเกี่ยวกับสถานที่ปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งและติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำแผ่นป้ายหรือ ประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงของเราเนี่ยไปติดที่รั้วบ้านของเอกชนซึ่งเป็นรั้วของเพื่อนเนี่ย กระทำไม่ได้นะครับจะต้องติดตามที่กกต.ท้องถิ่นได้ประกาศกำหนดเท่านั้นนะครับยกเว้นกกต.ท้องถิ่นได้ประกาศกำหนดว่าให้นำไปติดในที่ของเอกชนได้จึงจะสามารถนำไปติดได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องของเราเป็นเพื่อนของเราเนี่ยให้นำปิดประกาศเกี่ยวกับหาเสียงเลือกตั้งไปติดเนี่ยก็ติดไม่ได้นะครับต้องติดตามที่กกต.ท้องถิ่นประกาศกำหนดเท่านั้นนะครับ